สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับ กับพวกเรา Mindphp ที่มาพร้อมความรู้และสาระดีๆ มากมาย เนื่องจากในยุคนี้นะครับ ที่เราทำงานกันผ่าน Work from Home นั้น บางครั้งมีเหตุผลให้ต้องเข้าไปใช้งานทรัพยากรต่างๆ ในบริษัทเช่นโปรแกรมบัญชีสำคัญสำคัญ ใช้โปรแกรมรีโมทอาจจะมีความปลอดภัยที่น้อย หรือประสิทธิภาพไม่เต็มที่เลยหันมาใช้เป็นระบบ VPN กันนะครับ VPN นี่ก็ย่อมาจากกับคำว่า Virtual Private Network หรือเครือข่ายส่วนตัวเสมือนนะครับ ง่ายๆเลยคือช่องทางเชื่อมต่อสำหรับเราเท่านั้น ที่นิยมใช้กันก็เพราะว่ามีความปลอดภัยมากกว่านั่นเอง และในคลิปนี้นะครับจะพูดถึงการกำหนดค่า เชื่อมต่อเข้าใช้งาน VPN ที่ทางบริษัทกำหนดไว้ให้โดยผ่านโปรแกรมบนระบบคอมพิวเตอร์ใน Windows 10 นั่นเองนะครับ เอาละครับสิ่งแรกที่เราต้องรู้ก่อนเลยคือทางเข้าครับ ให้ทุกคน search หาพิมพ์หาได้เลยครับคำว่า VPN เมื่อคลิกเข้ามาแล้วก็จะเจอคำว่า VPN setting ดังตัวอย่างนี้นะครับ ก็คลิกเข้ามาได้เลยก็จะขึ้นเป็นหน้า ดังตัวอย่างที่เห็นอยู่นะครับ ทุกคนครับ เอาละครับ ก่อนอื่นเลย เราต้องเตรียมก่อนว่า เรา จะต้องใช้ ก่อนที่เราจะทำการเชื่อมต่อได้เราก็ต้องมีข้อมูลที่ทางแอดมินหรือว่าผู้ดูแลระบบทางบริษัทเรามอบมาให้เราสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือว่า ประเภทของ VPN เรานั้นเป็นแบบไหน เป็นแบบ PP2P หรือว่า L2TP IPsec ครับ เราก็ต้องไปสอบถามกับตัวผู้ดูแลระบบเขาก็จะแจ้งมาให้เรา ถ้าเป็นตัวนี้ก็ต้องมีคีย์ของเขานะครับ อันที่2นะครับ ก็ต้องมีชื่อ host หรือว่า Public IP ที่ใช้ในการเชื่อมต่อนั่นเองครับ หรือว่า Server Name แล้วก็เป็นที่อยู่นั่นเองนะครับ ไว้สำหรับเชื่อมต่อ แล้วก็ชื่อบัญชี user แล้วก็รหัสผ่าน Password นะครับ เราสามารถขอได้จากผู้ดูแลระบบของเรานะครับ ในที่นี้ผมเตรียมมาหมดแล้ว แล้ววันนี้ผมจะทำการเชื่อมต่อแบบ PPTP ให้ดูเป็นตัวอย่างง่ายๆกันนะครับ แล้วเราจะเชื่อมต่อไปเพื่ออะไรครับ ง่ายๆสั้นๆ คือเราเชื่อมต่อไปเพื่อไปใช้งานไฟล์แชร์ที่บริษัทแชร์ไว้ร่วมกัน โปรแกรมที่แชร์ไว้ร่วมกันกับเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่บริษัทตั้งไว้ให้ แทนที่เราจะใช้เป็นโปรแกรมรีโมทก็คืออาจจะเข้าได้บางคน จะเข้าใช้ทีก็ต้อง แจ้งกันก่อนครับ เพราะว่าชนกันนั่นเองนะครับ ตัวอย่างแรกผมจะลองเชื่อมต่อแบบเปลี่ยน IP เฉยๆให้เราดูว่าเราเปลี่ยน IP ไปญี่ปุ่นเนี่ย IP จะเป็นยังไงอะไรประมาณนั้น แล้วเราก็ขั้นแรกเลยเราต้องมาดู IP เราก่อนว่า IP เราเป็นอะไรนะครับ เราก็มาที่ Search เหมือนเดิมครับ CMD เลือกไปที่ Command Prompt เช่นกันครับ พิมพ์คำสั่งว่า ipconfig ได้เลยครับ ipconfig ครับผม โอเค เห็นไหมครับ ตอนนี้ IP เรายังไม่เปลี่ยนอะไรนะครับ ต่อไปนะครับ เราทำการเชื่อมต่อ อันนี้ผมลองสร้างได้ข้อมูลมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ผมจะเข้าไปให้ดูเป็นตัวอย่าง เหมือนเราสร้างใหม่นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น edit แทน ในช่อง connection name เนี่ยก็ใส่ชื่อที่จะแสดงบนคอมของเราว่า VPN เนี้ยชื่ออะไร ผมก็ตั้งเป็น Japan VPN ก็คือ server name ก็มาเป็นตัวนี้ครับ เป็น DNS ของเขามาเป็น domain name มาให้แบบนี้ ส่วน VPN type ผมก็เลือกเป็น automatic username ก็ยังไม่ต้องครับ โอเค แล้วกด save ไปครับ จากนั้นเราก็มาเชื่อมต่อได้ที่ตรงนี้ครับ ถ้าเป็นรูป Wi-Fi ก็ตรงนี้ได้ ชื่อของ VPN ก็จะมีมาให้เราเชื่อมต่อ เราลองเชื่อมต่อไปครับ กด connect ครับ กรอก username ครับ ที่ทางผู้ดูแลระบบหรือว่าเจ้าของมอบให้เรากรอก password ครับ กดโอเคครับ ดูสถานะนะครับ สถานะเป็น connected แล้ว ต่อไปเรากลับมาดูที่ตัว IP ของเราครับ IP config เห็นไหมครับ ตรงนี้ PP Adapter Japan ของเราเป็นญี่ปุ่นแล้วครับ ตอนนี้เราได้ IP ที่ฝั่งญี่ปุ่นมาใช้งานเรียบร้อยแล้ว เท่ากับว่าเราเชื่อมต่อไปที่เซิร์ฟเวอร์ VPN นั้นๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมยกเลิกก่อนนะครับ ต่อไปครับ ลองเชื่อมต่อ VPN แบบที่เราแชร์ไฟล์ในบริษัทไว้ให้ดูนะครับทำการเหมือนสร้างใหม่ ทุกท่านกด Add ตรงนี้ได้นะครับ ของผมแก้ไขตรงนี้นะครับ Advanced Edit โอเค ผมตั้งชื่อ VPN name เหมือนเดิมเลยครับ กรอกชื่อเป็นเซิร์ฟเวอร์ไป VPN type ก็เลือกเป็น Automatic ไปครับ ถ้าของใครมีเป็น IPsec with Pre-share key ก็ต้องมีรหัสด้วยนะครับ ผมเลือก Automatic ไปเพราะแบบว่าของเราเป็น PPTP ธรรมดานะครับ เลือกไปแล้วกด Save ครับกรอกแค่ DDNS ตรงนี้เองครับ ชื่อกด Save จากนั้นครับลองทำการเชื่อมต่อครับ กรอก username ครับ กรอก password ครับ ถ้ากรอกไม่ผ่านเขาก็จะกรอกให้เรากรอกใหม่นะครับ Connect เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ครับ PP Adapter ได้เป็น IP มาแล้วครับ IP ของ VPN นี้ครับ เราเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์นี้แล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องรู้คือชื่อเครื่องหรือว่าหมายเลข IP ของเครื่องนะครับ จากตัวอย่างผมจะเป็น อันนี้ผมทราบแล้วนะครับว่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์ตัวเนี้ยเซิร์ฟเวอร์ VPN ของเราเนี่ยของผมเป็น 18 ping เจอกันได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเข้ามาครั้งแรกนะครับ เราก็ต้องทำการกด run และคำสั่งวิ่งไปหาโฟลเดอร์ไฟล์นั้นนะครับ จากชื่อเครื่องหรือว่าจากชื่อ IP นะครับ แล้วก็มาที่ค้นหาครับ พิมพ์คำว่า run ก็ได้ครับ คลิกเข้าไปครับ แล้วก็ backslash backslash ครับ ตามด้วยชื่อเครื่องอย่างนี้ หรือว่าจะเป็นหมายเลข IP นะครับ แต่แนะนำเป็นชื่อเครื่อง เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์ที่แชร์ไว้แล้วนะครับ เราก็ลองเข้าไปดูลบเพิ่มแก้ไขดูว่าสามารถทำงานได้ไหม โอเค ลองลบดูก่อนนะครับ ลบได้ครับ แก้ไขล่ะ แก้ไขได้ครับ เพิ่มล่ะ ได้เหมือนกันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เพียงเท่านี้การเชื่อมต่อ VPN ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ